ความวิตกกังวลขยายวงกว้างไปทั่วโลกนะครับเพราะว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวที่ว่านี้ของสองขั้วมหาอำนาจของโลกปรากฏออกมาก็ทำให้ตลาดหุ้นหลายที่ทรุดตัวลงอย่างหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรื่องนี้เราจะมีประเด็นแง่มุมขยายต่ออย่างไรบ้างสถานการณ์จะยุติลงได้แบบไหนเราจะไปพูดคุยกับทางด้านอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะครับซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะคุยกับเราในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ปณิธานครับ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเจตครับคุณนิรัชยาครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์มีมุมมองยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐณขณะนี้ถึงขั้นมีการปิดสถานกงสุลที่ประจำอยู่ในแต่ละประเทศฮะ
ครับก็คงต้องระวังกันนะครับถึงผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจีนก็คงไม่ได้จะพยายามสร้างสถานการณ์ให้ รุนแรงกว่านี้นะครับแล้วก็สหรัฐเองก็คงจะไม่ต้องการการเผชิญหน้าทางการทหารซึ่ง
ค่ะ
ทุกประเทศก็เข้าใจได้นะครับแต่ว่าการโต้ตอบกันไปมาแล้วก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงอีกหลายอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะท่าทีของโดนัลด์ ทรัมป์กับการสั่งปิดสถานกงสุลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อาจารย์ให้น้ำหนักไปที่ประเด็นไหนมากกว่ากันคะระหว่างความมั่นคงที่เขาอ้างหรือว่าหวังผลประโยชน์ทางด้านการเมืองก่อนการเลือกตั้งครั้งใหญ่พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับมีประเด็นพื้นฐานในความสัมพันธ์ 71 ปีของสหรัฐกับจีนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเร็วนี้ ก็มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นอีกนะครับเรื่องประเด็นพื้นฐานก็คือความหวาดระแวงกันไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ
เรื่องใหม่ๆในปัจจุบันก็คือการเติบใหญ่ของจีนทำให้สหรัฐมองว่าจีนไม่น่าไว้ใจนะครับและที่สำคัญเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นมากขึ้นก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การ กล่าวหาจีนว่าโจรกรรมความลับ ทางการค้านะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สหรัฐจับตาดูอยู่ค่อนข้างใกล้ชิดนะครับนอกจากนี้แล้ว
ค่ะ
มีอีกเรื่องในอดีตก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับการกล่าวหาของสหรัฐว่าจีนละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นมานานนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าการกล่าวหากันแล้วก็การใช้ สงครามการค้ามานะครับ โต้ตอบกันก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ สหรัฐก็ดำเนินคดีกับหลายคนนะครับที่สหรัฐเห็นว่าเป็นสายลับหรือทำจารกรรมเรื่องการค้าให้กับจีนรวมทั้งชายคนหนึ่งที่เป็นชาวสิงคโปร์ซึ่งเพิ่งเป็นข่าวนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็นำมาสู่การปะทุของนะครับของความตึงเครียดที่เกิดขึ้นครับ
ครับนั่นสิฮะคือในมุมมองของอาจารย์คิดว่าไอ้ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะแบบนี้แล้วมันก็มีหลายประเด็นหลายแง่มุมนะครับมันเกิดขึ้นด้วยวัตถุประสงค์อะไรคือในส่วนของอเมริกาต้องการอะไรนะวันนี้ฮะ
ครับสหรัฐเชื่อจริงจังอยู่นะครับว่าจีนไม่ทำตามกติกาสากลนะครับแล้วก็จีน
อืม
จ้องหาโอกาสที่จะสร้างความได้เปรียบเพื่อที่จะขึ้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจหมายเลขหนึ่ง
อืม
อันนี้เราได้ยินมานานแล้วก็เราเห็นว่าเขาเชื่ออย่างจริงจังนะครับแต่ระยะสั้นหลายคนก็บอกว่านโยบายที่มุ่งเน้นนะครับในการปิดล้อมจีนก็ดีในการยกจีน ขึ้นมาเป็นเป้าก็ดีก็เป็นเรื่องของการหาเสียงทางการเมืองนะครับที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับแต่
ค่ะ
ครับ
หลายฝ่ายก็ยังเชื่อว่าถึงแม้ว่า จะมีประธานาธิบดีคนใหม่ซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นโยบายต่อต้านจีนหรือว่าปิดล้อมจีนก็ยังคงเกิดขึ้นในบรรยากาศที่ต้องค้ากับจีนนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ทุกฝ่ายก็ยังเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาก็คงอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอีกนานเพราะว่าการค้าขายกับจีนก็สำคัญที่สุด ประเด็นหนึ่งสำหรับอเมริกันด้วยครับ
อืมฮะและทีนี้มันจะไปจบลงแบบไหนครับ
ครับ ทุกฝ่ายก็พยายามหาทางออกด้วยการลดความตึงเครียดด้วยการเจรจานะครับแล้วก็หวังว่าจีนจะทำตามกติกาบางอย่างที่สหรัฐวางไว้นะครับซึ่งกติกาเหล่านี้ก็บางอย่างเราก็เข้าใจนะครับ มีความรู้สึกไม่เป็นธรรมเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานของสหรัฐในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับในเรื่องของการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาสิทธิบัตรยาเรื่องเหล่านี้จีนก็เคยบอกว่าเมื่อก่อนสหรัฐอเมริกาก็ทำแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากการเติบใหญ่นะครับขณะนี้เมื่อจีนทำอย่างเดียวกันก็ถูกมองว่า ทำไม่ได้ละเมิดกติกานะครับการเจรจาครับคุณเจครับ
ครับ
คุณนิรัชยาครับจะต้องเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับแต่ช่วงนี้หลายคนก็คิดว่าคงยากครับเพราะว่าเป็นฤดูการหาเสียงครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์มองว่ามันจะก่อให้เกิดผลดีผลเสียอย่างหนึ่งอย่างใดกับคู่แข่งของโดนัลด์ทรัมป์อย่างโจไบเดนซึ่งเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไหมคะ เพราะว่าโจไบเดนเนี่ยเขาชัดเจนว่าเขาต้องการฟื้นความสัมพันธ์กับนานาประเทศคนละนโยบายกับทรัมป์เลยเราได้เห็นท่าทีของทรัมป์พอก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำนะคะความสัมพันธ์หลายๆประเทศเนี่ยเริ่มถดถอยลงไป
ครับ โจ ครับคุณนิรัชยาครับสำหรับคนที่กลัวการเผชิญหน้านะครับก็อาจจะเอียงไปยัง
ค่ะ
พรรคเดโมแครตนะครับเพราะว่าก็เชื่อกันว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาเป็นประธานาธิบดีการเจรจาคงเกิดขึ้นเร็วแน่นะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่
ค่ะ
ความสัมพันธ์ที่เริ่มปรับปรุงและดีขึ้นแต่ถ้าเป็นพรรครีพับลิกันหรือว่าประธานาธิบดีทรัมป์หลายคนก็ยังเชื่อว่าการเผชิญหน้าก็ยังมีอยู่แต่จริงๆประธานาธิบดีทรัมป์เองก็ไม่ได้มีนโยบายที่เข้มข้นกับจีนมาก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งมาช่วง
ค่ะ
ปีนี้นะครับแล้วก็มีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้อาจจะถูกบังคับให้ทางประธานาธิบดีทรัมป์ต้อง
ค่ะ
มองไปยังจีนมากขึ้นอย่างเช่นการระบาดของไวรัสโคโรนา
ค่ะ
สายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด -19 นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาสงสัยว่าจีนปกปิดข้อมูลหรือว่าการประกาศกฎหมาย ความมั่นคงต่อฮ่องกงนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกามองว่าละเมิดนะครับความเป็นประชาธิปไตยอย่างนี้เป็นต้นครับและจริงๆมีคนที่มีหัวรุนแรงกว่านะครับ ต่อต้านจีนเข้มข้นกว่าในรัฐบาลของแฮร์รี่ทรัมป์นะครับ
ค่ะ
เช่น ฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศก็เลยต้องทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์เอ็นเอียงมานะครับในการเผชิญหน้ากับจีนมากขึ้นด้วยซ้ำแต่ก็เพิ่งเกิดขึ้นครับ
นั่นแสดงว่าเขาต้องการที่จะใช้กลยุทธ์นี้เพื่อที่จะช่วงชิงความได้เปรียบในระหว่างการหาเสียงเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าคิดว่าประเด็นเรื่องของการมีนโยบายมีแนวคิดในการตอบโต้จีนออกมาค่อนข้างจะชัดเจนแบบนี้น่าจะได้ใจชาวอเมริกันมากขึ้นอาจารย์เห็นว่าไงฮะ
ใช่ครับใช่ครับคุณเจตครับในช่วงยากลำบากคนก็รู้สึกว่า จีนก็ยังคงความได้เปรียบนะครับ
ฮะ
กว่าสหรัฐนะครับ
ครับ
นโยบายที่สหรัฐต้องมาก่อนสหรัฐต้องเป็นใหญ่ก็อาจจะมีจีนนะครับขัดขวางนะครับเรื่องนี้ก็ทำให้คนอเมริกันทั่วไปรู้สึกได้นะครับว่าเสียเปรียบจีนและต้องการให้ประธานาธิบดีทรัมป์ทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เกิดความได้เปรียบโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของการค้าการลงทุนเรื่องของสภาพเศรษฐกิจและก็เรื่องของงานทำครับ
ครับ ฮะเพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมแล้วก็น่าที่จะเป็นแนวคิดสำคัญของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ณขณะนี้นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปณิธานมากครับที่มาคุยกับเราครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชม
ค่ะ
TNN ช่อง 16 นะครับอย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับเพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจรอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นครับใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆอีกหนึ่งช่องทางครับที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับนอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ